หลายคนทำพลาดเรื่องนี้ เวลาผู้ชายถอยห่างคือตาม เธอทำไมไม่ตอบฉันเลย เธอทำอะไรอยู่ แม้แต่คนที่แต่งงานกันมาแล้วห้ามทำ จงปล่อยให้ผู้ชายตามคุณเอง เพราะอะไรฟังนะ จำกฎข้อนี้ที่ตรงตามหลักธรรมชาติของผู้หญิงผู้ชาย นั่นก็คือการเป็นพลังงานเพศหญิง คือการเป็นผู้รับ เมื่อฉันได้รับ ฉันจะส่งกลับ ส่วนผู้ชาย ธรรมชาติของผู้ชายเป็นแบบนี้คือผู้ให้ ผู้ชายให้เพราะอยากได้ความรักจากผู้หญิง และที่สำคัญผู้ชายไม่ได้รักผู้หญิงแบบนี้นะคะ ผู้หญิงที่ไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาได้ให้เลย ผู้หญิงหลายคนที่เขียนมาแล้วก็บอกว่าทุ่มเทมากๆเลยเป็นฝ่ายที่ให้ผู้ชาย นั่นเรากำลังไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยไปอยู่ในธรรมชาติเพศชาย ซึ่งมีความเป็นผู้ให้ ต่อให้เขารับ ต่อให้เขาสะดวกสบาย แต่สุดท้ายเขาจะรู้สึกว่าพลังงานเพศชายของเขาเนี่ยมันลดลง ผู้ชายจะรักที่ตัวเองสำเร็จ สำเร็จที่ได้ให้ทำให้ผู้หญิงคน